ลองเชิญมุกนะครับถ้ามุกมานะถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนเราเข้ามาแล้วมันจะ ทำให้เน็ตมันหลุดลหครับไม่กล้าทำอะไรเลยกลัวแบบ ขยับแล้วเน็ตมันแบบอ้าวนนี่อ๋ออันนี้มุกอ,อ๋อคืออ๋อไมกาทักนเ,นเลยอ่ะกลับได้ดูสภาพสิ ที่บ้านเคขาจะจําได้ไหมเนี่ยอ่าชีๆดืมอเนี่ยก็บอกแล้วว่าไม่จะแต่งหน้าพี่หนิงอยู่ไหนพี่หนิงเข้ามาแล้วก็สะดุดแล้วก็ไปแล้วอะ่ะเออเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะพอเป็นแบบมันชอบหลุดอ่ะอืออ่าทุกคนครับ พ่มุกมาแล้วนะครับจะไปแล้วนะครับ, <laughs> บนนฉัอ้นงเใมควรไปฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้ไม่มีฟ <laughs> ิลเตอร์ชอบใช้หน้าสด <laughs> ใช้ยังไง่ะฉันใช้ไม่เป็น <laughs> หน้าชี้ไหม อาะคุยคุยกับชีกับชีแล้วไปไหนแล้วชีชีเจ็บอะไรนะไปไหนแล้วอ่ะฮัลโหลฮัลโหลชีชีใครครับชีใครคะใครครับ

ชี้จำเราได้ล่าชี้จำเราได้ไหมเราไงเราเคยให้อาหารนายด้วยนะเคยให้ขนมด้วยนะผู้หญิงนายหญิงไงชี้ไม่คุยด้วยแล้วเนาะชี้ไม่คุยด้วยเขาไม่รู้วี่เนูเป็นผู้หญิงเนาะเอานายหญิงไงเออ เธอก็ได้เธอเราเคยให้ขนมเธอด้วยนะได้เปล่าไม่ได้ใจร้องเพลงให้สนุกค่ะมาแล้วเห็นบินิ่งมาเมื่อกี้โอเคครับพักผ่อนครับไปเจอกันนะขอบคุณที่ขึ้นมาครับ ยาเข้มก็ไปละได้าสวันดีครับปิด<า>ยังไงปิดยังไงวะปิดยังไงก็ปินังไงป็นไงเป็นไงไงไช่วหน่อ หวังว่าทุกคนจะโดนใจนะครับหวังว่าจะถูกใจทุกคนนะครับ โอเคเพิอะไรเนี่ยครับเอ็นดูนะครับ แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงทำเพ่อยังระเมงมว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไปเธอเป็นนังซือที่ฉันนั้นยังอานซ้ำอยู่ยังไม่ไปไนยังามันทุกข้อความ when don job khong men